ก็วันนี้เป็นวันที่เปิดรับจองจ่ายแลก เหรียญวันแรกนะครับของเหรียญในงานพระราชพิธีสมมงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบมีพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับซึ่งก็เป็นเหรียญที่สำคัญนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นพระราชพิธีโบราณที่มีความสำคัญมากก็มีประชาชนสนใจจำนวนมากนะครับวันนี้นี่คือเราอยู่ที่กรมธนารักษ์นะครับที่ถนนพระรามหกที่กระทรวงการคลังก็มีประชาชนยังมาเข้าคิวจองกันอยู่นะครับก็รับแลกเหรียญวันนี้จ่ายแลกเหรียญวันแรกนะครับก็อยากจะเรียนว่าทางกรมธนารักษ์เนี่ยเราตั้งใจทำเหรียญนี้เป็นพิเศษซึ่งเหรียญนี้มีความละเอียดนะครับมีรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบคู่กับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นเหรียญที่สวยงามเหรียญของเราเนี่ยมีทั้งเหรียญทองคำนะครับมีเหรียญเงินแล้วก็มีเหรียญที่เป็นนิกเกิลนะครับที่เป็นโลหะสีขาวอันนี้คือเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกแล้วเราก็ยังมีเหรียญที่ระลึกด้วยนะครับที่เป็นทองแดงรมดำนะครับก็มีทั้งสองประเภทซึ่งก็ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับประชาชนที่สนใจที่จะสะสมเหรียญนี้ซึ่งเป็นเหรียญที่ต้องบอกว่าเหรียญที่มีความสำคัญมากที่ได้รับความนิยมมากก็คือเหรียญปกตินะครับที่เป็นเหรียญนิกเกิลเป็นทองแดงนะครับก็เป็นโลหะสีขาวโดยเฉพาะประเภทขัดเงาซึ่งราคาจับต้องได้ประมาณสามร้อยบาทก็ประชาชนสนใจมากและเหรียญทั่วไปยี่สิบบาทประชาชนก็สนใจมากนะครับสำหรับจ่ายแลกนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่วันนี้ที่คนมาแลกกันเยอะนะครับเชิญชวนประชาชนที่สนใจนะครับก็มาได้ที่กรมธนารักษ์นะครับที่กระทรวงการคลังที่ถนนพระรามหกมีกองบริหารเงินตราของกรมธนารักษ์อยู่ที่รังสิตนะครับแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ของกรมธนารักษ์ทั่วประเทศแล้วก็สำนักงานธนารักษ์พื้นที่ของกรมธนารักษ์ในต่างจังหวัดทั่วประเทศนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีในเว็บไซต์ของกรมธนารักษ์ด้วยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เทรเชอรี่ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับประชาชนที่สนใจนะครับก็อยากเชิญชวนให้มาแลกจ่ายเหรียญอันนี้เป็นเหรียญที่เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ